สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูส้มโอนะคะค่ะชั่วโมงนี้นะคะก็จะเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะค่ะ ครูก็จะมาต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูได้พูดถึงหัวข้อวันหยุดราชการที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวกับศาสนาไปแล้วใช่ไหมคะค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาขึ้นหัวข้อใหม่นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับวันหยุดราชการที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะว่าจะมีวันหยุดที่สำคัญอะไรบ้างนะคะที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
วันหยุดราชการเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องวันหยุดราชการเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยกันครับ แต่เอ๊ น้องๆยังจำกันได้ไหมครับ ว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับศาสนา ก่อนที่เราจะมาเรียนกันในคาบใหม่ เรากลับไปทบทวนกันก่อนนะครับ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับศาสนาที่น้องๆได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนั้น ก็คือวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา โดยรัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดประจำปีในปฏิทิน ก็เพื่อให้เราร่วมระลึกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญของพระพุทธศาสนา และร่วมปฏิบัติกิจกรรมที่ดีงาม เช่น การทำบุญตักบาตร ฟังธรรม เวียนเทียน เป็นต้น น้องๆทราบไหมครับ ประเทศไทยเรามีประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามมากมาย และคุณค่าแก่การรักษาไว้ให้ลูกหลานสืบต่อไปนะครับ จะเห็นได้จากประเพณีที่สำคัญเหล่านั้น ทางรัฐบาลได้เห็นถึงความสำคัญ เพื่อให้เป็นวันที่ประชาชนระลึกถึงและทำกิจกรรม เพื่อสืบต่อประเพณีที่ดีงามนั้นต่อไป โดยได้ประกาศเป็นวันหยุดราชการ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความสำคัญและการปฏิบัติตนในวันนั้นๆกับเรื่องราวในวันนี้ครับ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมกันครับ เราไปติดตามเรื่องราวของเพื่อนๆกันครับ หลังจากที่พ่อของเต้ยกลับมาจากที่ทำงาน เต้ยก็นำปืนฉีดน้ำยิงใส่พ่อทันที พ่อฮะ นี่แน่ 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 โอ้โอยเจ้าตัวแสบมาฉีดน้ำพ่อทำไมกันล่ะเนี่ย ผมก็ซ้อมไว้ยังไงล่ะครับ คุณครูบอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วนะครับ พ่อครับ ผมอยากไปเล่นน้ำวันสงกรานต์ ว่าแต่วันนั้นพ่อจะได้พาผมไปเล่นน้ำไหมครับ พ่อต้องไปทำงานนี่ครับ ได้สิลูก วันสงกรานต์ถือเป็นวันหยุดราชการนะลูก พ่อไม่ต้องไปทำงานหรอก วันหยุดราชการ พ่อไม่ต้องไปทำงานเหรอครับ ใช่แล้วล่ะลูก วันสงกรานต์ที่จะถึงในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ ถือเป็นวันหยุดที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย จึงถูกกำหนดขึ้นให้เป็นวันหยุดราชการยังไงล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นวันสงกรานต์เราตื่นแต่เช้าเลยนะลูก จะได้ไปสรงน้ำพระกัน ครับพ่อ คราวนี้น้องๆก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าวันสงกรานต์คือวันหยุดราชการเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย ความสำคัญของพิธีสงกรานต์ถือเป็นพิธีการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่ในอดีต ในความเชื่อดั้งเดิมที่ใช้สัญลักษณ์เป็นองค์ประกอบหลักในพิธี ได้แก่ การใช้น้ำเป็นตัวแทน ความหมายของฤดูร้อน ใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่น และขอพรจากบิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย รวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ การสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนอีกด้วยครับ น้องๆรู้ไหมครับ ว่าที่เราหยุดกัน สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปีนั้น ในแต่ละวันรัฐบาลได้กำหนดทั้งสามวันเป็นวันสำคัญนะครับ โดยวันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยโบราณ ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่สืบทอดเรื่อยมา และยังถือว่าวันนี้เป็นวันผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ ต่อมาก็คือวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า เมษายน เป็นวันครอบครัวครับ เพราะวันสงกรานต์เป็นวันหยุดยาว และคนส่วนใหญ่จะใช้ช่วงเวลานี้เพื่อกลับไปหาครอบครัวในต่างจังหวัดด้วยครับ โดยรัฐบาลกำหนดให้วันนี้นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์ยังถือเป็นวันครอบครัวด้วยครับ เพื่อที่จะให้คนในครอบครัวร่วมทำกิจกรรมพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกด้วยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันผู้สูงอายุคือดอกลำดวนนั่นเองครับ และกิจกรรมที่ชาวไทยจะทำในวันสงกรานต์ก็มีหลายอย่าง ซึ่งได้แก่ ทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญอัฐิ ขนทรายเข้าวัด ก่อพระเจดีย์ทราย สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และสุดท้ายก็คือการเล่นน้ำสงกรานต์ครับซึ่งประเพณีวันสงกรานต์นี้เป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ทำให้ชาวต่างชาติต่างพากันมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมกิจกรรมประเพณีสงกรานต์อีกด้วยครับ น้องๆครับ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่ดีงามครับ เราก็ควรจะเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวัง จะได้มีประเพณีนี้สืบต่อไปครับ ให้น้องๆคลิกเลือกกิจกรรมใดทำในวันสงกรานต์บ้าง ทำบุญตักบาตร นั่งดูโทรทัศน์ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ สรงน้ำพระ เวียนเทียน ก่อเจดีย์ทราย หลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับวันสงกรานต์กันไปแล้ว เรามารู้จักวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยอีกหนึ่งวันกันนะครับ นั่นก็คือวันพืชมงคล ถ้าอย่างนั้นน้องๆตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุด หลังจากที่พลอยตื่นแต่เช้าแล้วช่วยคุณแม่ทำงานบ้านเสร็จ พลอยจึงเดินมาเปิดทีวีและนั่งดูทีวีกับแม่ หลังจากที่พลอยดูทีวีสักพัก
แม่คะ วันนี้วันอะไรคะ พลอยเปิดดูทุกช่อง มีภาพไถนาทุกช่องเลยค่ะ
อ๋อ วันนี้ก็เป็นวันพืชมงคลยังไงล่ะลูก แล้วนั่นก็ไม่ใช่วัวนะจ๊ะ แต่เรียกว่าพระโคจ้ะ แล้วทำไมถึงต้องมีวันพืชมงคลด้วยล่ะคะ ก็เพราะว่าวันพืชมงคลเป็นวันที่ระลึกถึงความสำคัญของการเกษตร ซึ่งพิธีนี้จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม แต่ในแต่ละปีวันจะไม่ตรงกันจ้ะลูก แล้วพิธีนี้จะจัดขึ้นที่ไหนคะ จัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงจ้ะลูก ซึ่งจะใช้พระโคเสี่ยงทายจากอาหารเจ็ดสิ่ง เมื่อพระโคเลือกสิ่งใด ก็จะมีคำทำนายจากโหรหลวงจ้ะ อุ๊ยแม่คะ นั่นเขาวิ่งเข้าไปเก็บอะไรกันคะ ทำไมต้องแย่งกันด้วย เขาวิ่งไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อนำไปผสมกับพันธุ์ข้าวที่ปลูกไว้ เพื่อความเป็นสิริมงคลจ้ะลูก
นอกจากที่พลอยกับแม่คุยกันแล้ว น้องๆรู้ไหมครับ ว่าอาหารทั้งเจ็ดสิ่งที่ให้พระโคเสี่ยงทายนั่นก็คือ ข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่วเขียว งา หญ้า น้ำ และเหล้าครับ โดยจะพยากรณ์จากอาหารที่พระโคเลือก คำพยากรณ์นี้จะเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารในปีนั้นๆ นอกจากนี้วันพืชมงคลยังเป็นพิธีทำขวัญข้าวเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นปราศจากโรคภัย และให้ความอุดมสมบูรณ์เจริญงอกงามอีกด้วยครับ และกิจกรรมที่เราปฏิบัติกันในวันนี้ก็คือทำบุญตักบาตรกันในตอนเช้า ส่วนอาคารบ้านเรือนและสถานที่ราชการต่างๆ จะประดับด้วยธงชาติ นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการการแสดงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันพืชมงคลครับ น้องๆครับ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย ไม่ได้มีแค่วันสงกรานต์และวันพืชมงคลเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีวันขึ้นปีใหม่อีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยที่เราได้เรียนไป ล้วนมีความสำคัญอย่างมากต่อสังคมไทยนะครับ เราเองควรจะปฏิบัติหรือทำกิจกรรมตามประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย เพื่อได้เป็นการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมเหล่านี้คงอยู่กับสังคมไทยตลอดไปครับ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวรู้ถูกรู้ผิดกันก่อนนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ ให้น้องๆพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าถูกหรือผิด ข้อหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันสงกรานต์ ข้อสอง วันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทย ข้อสาม การทำพิธีแรกนาขวัญทำในวันพืชมงคล ข้อสี่ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย ได้แก่ วันลอยกระทง ข้อห้า เราควรปฏิบัติกิจกรรมวันหยุดที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย เพื่อให้อยู่คู่กับสังคมไทย เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันนะครับ ข้อหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี เป็นวันสงกรานต์ เป็นคำตอบที่ผิดครับ วันสงกรานต์ที่ถูกต้องก็คือ วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปีครับ ข้อสอง วันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยในสมัยโบราณ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อสาม การทำพิธีแรกนาขวัญทำในวันพืชมงคล เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อสี่ วันหยุดราชการที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย ได้แก่ วันลอยกระทง เป็นคำตอบที่ผิดครับ ข้อห้า เราควรปฏิบัติกิจกรรมวันหยุดที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย เพื่อให้อยู่คู่กับสังคมไทย เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ รู้และเข้าใจถึงความสำคัญของวันหยุดราชการที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีกันไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เรียนรู้วันสงกรานต์และวันพืชมงคล ซึ่งเป็นวันที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย นอกจากสองวันนี้เรายังมีวันลอยกระทงและวันขึ้นปีใหม่อีกด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว เราคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมคลิปจบแล้ว นักเรียนคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันหยุดที่สำคัญที่เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมมีวันอะไรบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ งานวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนวาดรูปกิจกรรมนะคะ ที่นักเรียนทำในวันสำคัญเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมนะคะ มาหนึ่งรูปนะคะ และเขียนบรรยายใต้รูปด้วยนะคะว่าทำกิจกรรมอะไรนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และส่งมาด้วยนะคะด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ